รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ช่วงบุญญาภาวนา ขออนุโมทนาบุญกับข้าวตราฉัตร บริษัท ที เอ ซี Consumer จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ เวลาของการปฏิบัติธรรมกับระเบียงบุญ รายการที่คุณผู้ชมจะได้สวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิภาวนา พร้อมรับฟังธรรมะจากสองพระอาจารย์ ตามด้วยบทเพลงเพราะเพราะที่มีข้อคิดดีดีต่อด้วยแผ่เมตตา เราไปเริ่มต้นกันเลยค่ะ การสวดมนต์ทำให้มีสมาธิ มีสติ มีความสุข ทุกจางหาย การสวดมนต์ทำให้นอนหลับสบาย จิตจะคล้ายได้เข้าเฝ้า พุทธองค์ ณ บัดนี้ใคร่ขอเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
ช่วงบุญญาภิวัฒน์ ขออนุโมทนาบุญกับ All Online ห้างใกล้บ้าน
ได้สวดมนต์ไหว้พระแล้วเราก็จะมาปฏิบัติสมาธิภาวนาพร้อมรับฟังธรรมะกันต่อเลยนะคะวันนี้ค่ะจะเป็นสองเจ้าอาวาสชื่อดังที่มาพร้อมสองหัวข้อธรรมเรื่อง พระพุทธเจ้าและโอกาสของชีวิต เราไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ธรรมะคือแสงทองของชีวิต ธรรมะคือดวงจิตผุดผ่องใส ธรรมะคือกำแพงป้องกันภัย ธรรมะคือ นาวาใหญ่สู่พระนิพพาน ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังธรรมะโดยพร้อมเพรียงกัน
พุทธศาสนาเวลานี้ เป็นที่ตื่นตัว ของคนทั่วโลก นับตั้งแต่ สหประชาชาติ ได้ประกาศ รับ ยกย่อง วันวิสาขะ เป็นวันพระพุทธเจ้า นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา ก็ทำให้ชาวยุโรป มองเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนา คือสนใจเกี่ยวกับ ศาสดา คือพระพุทธเจ้าของเรา มากยิ่งขึ้น ซึ่งมีการ เข้ามาบวช แล้วก็นำไปประกาศศาสนา ในประเทศของตัวเอง หรือแม้แต่ ประเทศอินเดีย เป็นเมืองเกิดของพุทธเจ้า เวลานี้ก็มีการตื่นตัว เมื่อสองปีมีรัฐมนตรี จากประเทศอินเดีย เข้ามาบวช ในพุทธศาสนา โดยเฉพาะก็คือมาอยู่ที่วัดธาตุทอง ท่านได้ศึกษา และ เรียนข้อวัดปฏิบัติ ตามแบบ พุทธศาสนา แบบเถรวาทเรา และปีที่ผ่านมาก็มี ดาราที่แสดงตัว เป็นพุทธเจ้า เป็นชาวอินเดียอีกเช่นเดียวกัน เข้ามาบวช ก็ทำให้ ชาวพุทธ ตื่นตัว โดยเฉพาะก็คือ ทั้งเถรวาทและ มหายาน ต่างก็ หาทางช่วย เพื่อฟื้นฟู ให้คนได้รู้คุณค่าของพุทธศาสนา คือทำให้รู้จักพระพุทธเจ้ามากยิ่งขึ้น โดยพระพุทธเจ้าของเรานี้ ผิดจากศาสดาอื่นๆ คือพระองค์ มาจากมนุษย์ แต่เป็นมนุษย์ที่ พัฒนาพระองค์ หลายๆด้าน ทั้งด้านการกระทำและความคิด แนวใหม่ โดยไม่ยึดถือ เทพเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายนอก โดยเน้นมาที่ พระองค์เอง ด้วยการพัฒนาพระองค์เอง จนเทวดาและมนุษย์ยอมรับ ดังที่มีผู้กล่าวยกย่อง เป็นภาษาบาลีไว้ว่า สัมพุทธ มนุสสภูตังสัมพุทธัง อัตตทันตังสมาหิตัง เทวาปินัง กลิสันติ ธัมมุนาปสังสิโต ซึ่งแปลว่า พระพุทธเจ้า เป็นศาสดาที่เป็นมนุษย์นี่เอง แต่ว่า เป็นมนุษย์ที่ มีศักยภาพ พัฒนาศักยภาพ ความคิด และการกระทำให้บรรลุผลสำเร็จ ตามที่ต้องการ และพระองค์ก็ทำได้ จริงอย่างที่ คิด นี่คือพระพุทธเจ้าของเรา ที่พัฒนาจากความเป็นมนุษย์ ด้วยการแสวงหาวิชาความรู้ แม้จะมีครูอาจารย์ แต่แนะนำ ไม่ใช่ทางตรัสรู้ไม่ใช่ทางพุทธเจ้า ส่วนทางที่จะ ให้บรรลุเป็นพุทธเจ้า พระองค์ทำด้วยพระองค์เองคิดด้วยพระองค์เอง ที่เรียกกันว่า ทำสมาธิจนเกิดญาณ ปัญญา เข้าใจในอริยสัจ คือเข้าใจทุกข์เข้าใจเหตุให้เกิดทุกข์และเข้าใจถึงวิธีดับทุกข์ และหลักปฏิบัติ ให้พ้นทุกข์ให้หายทุกข์ นี่คือพระพุทธเจ้าของเราที่เรียกกันว่า รู้อริยสัจสี่ จึงพอพระทัยว่ารู้แล้ว จึงถือว่าเป็นความรู้เลิศประเสริฐ ซึ่งไม่มีใครรู้อย่างพระองค์ ผู้รู้ตามเรียกกันว่าอริยสาวก แล้วก็มีผู้รู้ตามอีกเช่นเดียวกันนับตั้งแต่เบ ท่านเบญจวัคคีย์ แล้วก็มีท่านอื่นๆ ที่ปฏิบัติตามพระองค์แล้วก็ได้รู้ตาม พระพุทธเจ้า นี่คือความดีของพระพุทธเจ้า
พวกเราทุกคนเนี่ย เป็นผู้ที่มี โอกาสดีงามอันประเสริฐมากเลยนะเพราะว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย สัตว์ในวัฏสงสาร ที่ไม่มีประมาณเนี่ยน้อยมากนะที่ได้มีโอกาสเป็นมนุษย์ ยิ่งเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมีอวัยวะครบสามสิบสอง แล้วก็ มีโอกาสที่จะ มีอายุจนถึงปานนี้เนี่ยก็ถือว่า ได้รับโอกาสอันประเสริฐมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ควรที่จะละทิ้งโอกาส อันประเสริฐนี้เพราะว่า เวลาของเรา ในโลกนี้เหลือน้อยลงไปทุกที มันหายไป ทุกนาทีทุกนาทีหายไปทุกวันทุกวัน และเราก็ไม่รู้ว่า เราจะยังมีชีวิตเหลืออยู่ในโลกนี้อีกนานเท่าไหร่ นะเพราะว่า ชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย สิ่งที่เราควรทำก็คือการ สร้างสมคุณงามความดี หมั่นบำเพ็ญกุศล ซึ่งไม่ได้หมายถึงเฉพาะ เข้าวัด หรือว่า ใส่บาตรหรือว่าถวายสังฆทาน แต่หมายถึงการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นนะด้วยน้ำใจด้วยไมตรี ไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานไปจนถึงผู้คนเพื่อนบ้าน และที่สำคัญก็คือว่าการทำหน้าที่ต่อคนที่เรารักคนที่มีบุญคุณกับเรา นี่ก็คือสิ่งที่เราควรทำ นะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะช่วย ยกระดับความเป็นมนุษย์ของเราให้สูงขึ้นเรื่อยๆความดี ความมีน้ำใจความกตัญญูกตเวทีเนี่ย จะช่วยทำให้เรา มีความเป็นมนุษย์ สมบูรณ์มากขึ้น นะ และที่ ไม่ควรมองข้ามก็คือ การใช้โอกาสนี้ในการ เปิดใจเข้าถึงสัจธรรมความจริง เพราะถ้าเรา เข้าใจสัจธรรมความจริง การที่เราจะยกจิตอยู่เหนือความทุกข์เป็นอิสระจากความทุกข์ ก็จะเป็นไปได้ง่ายขึ้น เกิดมาทั้งทีนะ ควรจะได้พบกับความสงบในจิตใจ ซึ่งเป็นความสุขที่ประเสริฐ ทำความดีแล้วนะ เราควรจะเข้าถึงความจริง และความจริงที่ถูกต้องก็จะนำพาเราให้เข้าถึงความสุข เป็นสุขอันประเสริฐ นะ และจะช่วยทำให้เราเนี่ยได้ เข้าถึงประโยชน์สูงสุดแห่งความเป็นมนุษย์มากขึ้น ในทางพุทธศาสนาเนี่ยนิพพานเนี่ยคือประโยชน์สูงสุดของมนุษย์ และเราสามารถจะเข้าใกล้ พระนิพพานมากขึ้นเมื่อเรา เข้าถึง ความจริง จนกระทั่งสามารถจะยกจิตให้เป็นอิสระจากความทุกข์ได้ ก็ขอให้ทุกท่านได้ใช้โอกาสแห่งความเป็นมนุษย์ ที่มีตอนนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอเจริญพร
ช่วงบุญญาภิรมย์ ขออนุโมทนาบุญกับ เครื่องดื่มโคคาโคล่า ลูกอม Fisherman's Friend รสเชอรี่
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สี่ของเดือน ทางรายการได้เตรียมบทเพลงเพราะเพราะที่มีข้อคิดดีดีแฝงไว้มาให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณา ขับร้องโดยคุณพลพล พลกองเสง กับบทเพลงที่มีชื่อว่า หนทางแห่งการดับทุกข์ค่ะ
โลภโกรธหลงยังวนเวียน ไม่มีสิ้นสุด สัจธรรมโลกมนุษย์ ไม่พ้นวิบากกรรม ความสุขที่เที่ยงแท้ ดับทุกการกระทำกิเลสนาอย่ายึดมัน สิ่งนั้นมันบังตา ดูก่อนท่านทั้งหลาย ราคะสละปล่อยไปไม่พัวพัน ทุกสมุทัยนิโรธมรรคอริยสัจ ดวงตาเห็นธรรมเด่นชัด ดับทุกข์ภาวนา เกิดแก่เจ็บตายทุกมากมายรายล้อมตัณหา รักโลภกดหลงกิเลสนา พุทธเอ่ยวาจา อริยสัจสี่นำพา รู้เห็นความจริงตรัสรู้ สู่นิพพาน ดูก่อนท่านทั้งหลาย ราคะสละปล่อยไปไม่พัวพัน ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอริยสัจ ดวงตาเห็นธรรมเด่นชัด ดับทุกข์ภาวนา เกิดแก่เจ็บตายทุกข์มากมายรายล้อมตัณหา รักโลภโกรธหลงกิเลสนา พุทธเอ่ยวาจา อริยสัจสี่นำพารู้เห็นความจริงตรัสรู้ สู่นิพพาน
ฟังแล้วก็หวังว่าจะได้ดวงตาเห็นธรรมกันนะคะ เช้าวันอาทิตย์หน้าปรางและจะกลับมาร่วมบุญกับทุกท่านใหม่ เพราะวันนี้ได้เวลาอีกแล้วค่ะ เวลาที่ต้องกล่าวคำอำลาพร้อมกับคำว่า ทำบุญทุกครา อย่าลืมแผ่เมตตานะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เกิดมา เป็นมนุษย์ และพบพุทธศาสนา เป็นบุญ หนุนนำพา จงรู้ว่าเพราะบารมี จงทำแต่กรรมดี เสริมบารมีทุกวี่วัน กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล